ณฉากนี้พบกับน้องเติ้ลโนออน
ดอกสโนบานเช้า
พอดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ
ผู้หญิงอะไรเอาแม่มานาทะเล
ก็อยากมาน่าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
ความสวย ว่า อากาศที่รับมาโล
เขา ก็เสียเมื่อไหร่เพราะคนสูงใหญ่มันดังเสาธง
ก็นึกว่าสวยดังโหง
ห้องหรือไม่ห้องจะให้มาลงซบตักสักวัน
ไม่ดอกกะทิละหอมกลิ่นละรวย
ก็ดอกก็สวยสวยตายแล้วนั้นคิ้วก็น้าตาก็ตี
มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
รักคนลอยเล่พระเอกลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนมวยก็นึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงจอมทะเล
ผู้ชายจอมกวน
แม่ดอกกะทิละหอมกลิ่นละรวย
สวยสวยตายแล้วนั้นเหลือคิ้วกันนะตากตี
เป็นไง มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
คือละคนลอยเล่พระเอกลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนมวยก็นึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงจอมทะเลน
ไอ้ผู้ชายแหงซวย
เอ้า มึงด่าใครเฮงสวยเนี่ย
กูก็ด่ามึงไงกูจะด่าใครได้
เอ้าแล้วกูเฮงสวยมึงเอากูทำหัวทำไม
อ้าวมึงแหงซวย
เอ้ากูเฮงสวยยังไง
มึงแหงซวย มึงมันเหี้ย
โอ้โห
นี่มึงจู้กันมานี่100 กว่าปีมึงเคยด่ากูไอ้เฮี้ยนี่มึงด่ากูไอ้เฮี้ย
วันนี้นะกูจะด่ามึง
เอาด่าก็ด่าแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนด่าเดี๋ยวกูรางวัลเมียน้อยกูก่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลให้น้องออยนะครับน้องออยตีชดา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
แม่ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ เขากำลังตีกันนี่แกให้ไม่รู้เวลาเลย เอาตีรางวัลนะ ขอบคุณครับ
น้องออยรับรางวัลจากระบบตรงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับเดินทางมาไกลมาจากเนี้ยข้างหน้าวัดเนี้ย
ขอบคุณนะคะ
แม่มึงพูดทีมึงด่าใครเองสวย
ลง
ด่ามึงแหงซวย
วันนี้กูจะไม่ยอมมึงมึงด่ากูเกินไปแล้ว
ทำไมกูจะด่ามึงได้
ลง
มึงก็คนสวย
มึงเป็นผัวไม่ใช่พ่อกูมึงอะไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่มึงด่ากูเฮียแล้วกูไม่ว่ากับมึงไงนะ
อ้า กูให้มึงแล้ว
มึงจะเอายังไง
มึงสูงแล้ว
มึ งเอาไหมล่ะมึงกับกูนะวันนี้สาธุแม่ข้อต่อยผู้หญิงทีถ้าไม่เคยต่อยผู้หญิง
มาเลย
เอาละโอ้ยโดนก็ให้
อีซี่
มาเลย
มึงมากเกินไป
โดนก็ให้
ซี่เฮียมึงมากเกินไป
โดนก็ให้
อีซี่
อะไร
Easy easy แป๊บหนึ่งพักก่อน easy
ฮะ
อย่าตีกันเลย
ทำไม
โอ้โห
ทำไมทำไม
สงสารลูกลูกโตแล้วเดี๋ยวลูกก็เป็นกำพร้า ตั้งแต่เล่นมาเรื่องนี้เนี่ยวันนี้นะกูอยากเล่นมากสุด
เออ
นี่
เติ้ลเว้ยคู่กันแล้วก็ไม่แคร์กันเว้ยเติ้ลเว้ย
เออ
ห่างห่างหน่อยแม่มึง
ทำไม
เหม็นวะ
ว้าย จิบหาย
เหม็นชุดอะ
ไอ้พ่อเวน
เอา
สวยโอกาสจริงๆเลย
ลูกสาว อะไรเนี่ยมาทำไมมึงเพิ่งมามึงไม่มาตั้งนาน
นายเข้าตีให้ตายแกนี่ไปทำแกล้งกับเขานั่นน่ะ
กูไม่ทำเก้งกูแค่ทำเหมือนแต่กูไม่เก้งถ้าเกิดกูสู้คนกูตายนานแล้ว
วันนี้ข้าชอบแม่ว่ะ
สวยไหมอีหน
โอู้ ย สวยมากเลยแม่
จะบอกไว้ก่อนเลยนะลูกนะลูกเนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกครึ่งสุพรรณเพราะว่าแกเนี่ยเป็นคนสุพรรณใช่ไหม
เออ ใช้
ฉันเนี่ยเป็นสาวบางกอกฉันก็เลยเจอไม่ได้
ฉันเป็นลูกครึ่งนะจ๊ะ
เออลูกครึ่ง
เออ
แม่ฉันจะอยู่กรุงเทพ
ใช่
ไอ้พ่อเนี่ยเขาอยู่สุพรรณ
เออกูเนี่ยสุพรรณแม่มึงกรุงเทพทำไมอีหนูมึงพูดโตโคราชได้วะ
แม่
ตายแล้วความลับไม่เคยเปิดเผย
ข้าพูดกลางไม่ได้เลยข้าพูดได้แต่สุพรรณแล้วก็ตกโคราชอยู่ดี
หนู ถ้าแม่บอกความลับให้อย่าบอกใครนะลูก
แม่บอก
สมัยก่อนที่แม่อยู่กรุงเทพน่ะเคยมีลิเกโคราชไปเล่นที่กรุงเทพแล้วแม่ก็เลยแอบได้เสียกับเขาเขาชื่ออะไรสอนรักสอนรักนี่แหละ
โอ้ มึงเชื่อไหมถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะกูเคืองนะ ถ้าเกิดเป็นซ่อนรักนะ กูอนุโมทนาบุญด้วยเลยอะ
โอ้โห
อีหนูได้ตกโคราชไงลูก
ไอ้พ่อ ถึงว่าฉันไม่เหมือนพ่อเลย
ไม่เหมือนเลยลูก
ฉันเหมือนตาสอนรักสุนะ
ติดท้องมา
เออ น้ำลูกกูมันเตาอ้อดยังไงไม่รู้วะ มีอะไรโน่มาเพราะทำไมเนี่ยแม่มึงขึ้นมานั่งเถอะ
โอ้โห
ตั้งแต่เล่นมาในวันนี้กูชอบที่สุด
ก่อนอื่นเลยขอคารวะแม่ก่อน
มา
ทำไมอะ
รู้ไหมว่ากูเอานางเอกลุงฟ้ามาเล่นเป็นตัวแม่กูเนี่ย
ไม่อย่าซีเรียสบอกไว้ตรงนี้เลยว่ามาเล่นคณะนี้เนี่ยก็แบบว่าคณะเพื่อนให้เป็นรายได้เนี่ยเป็นได้ทุกตัวแหละแต่ว่าดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง
ได้
โอ้โห ปรบมือให้น้องอ้อยวันนี้หน่อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉีกบท
เล่นไปเถอะแต่ว่ามึงอย่าเล่นดีมาก
ฉีกบท
ทำไม
เอาก็เดี๋ยวเหมือนดำดงกับกูเนี่ย
<laughs>
ทุกวันนี้ชุดกูนี่เหม็นพอก็สบายมึงเลยเนี่ย
โอเคโอเค
ไม่ได้ยุดไม่ได้ย่อน
พ่
จ้าลูก
อกับแม่จะทะเลาะกันทำไมเนี่ย
รัก อุ้ยใครบอกอีหนูรักกันแล้วรักกันแล้วรักกันแล้วมัน
ดู ทะเลาะที่ไหนมึงดูทะเลาะที่ไหน
อุ้ย
มึงดูกูทะเลาะที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ก่อน
อะไร
ไอ้พ่อมึงมาเคลียร์กับกูก่อน
ฟ้า
อยู่โรงบารมีเนี่ย
เออ
ไม่เคยทำกับแม่ตัวนี้แม่ตัวนู้นอย่างนี้เลยนะ
ยิ่งแล้ว
เออ
โอ้โหอีนั้นให้กูทีบก็บุญตีนกูแล้ว ทิพให้มึงดูสภาพมันก็สภาพแม่มึงตอนนี้
ทำไม
มึงคิดดูเอาถ้าเกิดมึงเป็นกูมึงจะเลือกใครเอา
<laughs>
ที่พายสภาพยังกับงูเลื่อมแดกมา นานๆที่กูเจอสวยๆงามๆมั่งชีวิตกูเนี่ยเจอแต่ละคนนี่ ตีฟ้าอย่างนี้ ไอ้ไทยอย่างนี้ ควันใจอย่างนี้
เออ
เฮ้ย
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 อะไร
พูดถึงเขาเดี๋ยววันนี้มึงเข้าโคราชแล้วคืนนี้มึงก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
เออไปเฝ้านะ
ไป
ใช่ใช่
ลูกจะคลอด
ขอบคุณรางวัลบ้านทับหน้านุ่นเนตรด้วยครับ
กูจะไปนอนทำไมโรงพยาบาลกูก็มีโรงแรมกูก็นอนโรงแรมมึงก็ได้อะ
มึงจะนอนโรงแรมได้ยังไงแล้วพรุ่งนี้ตอนบ่ายมันผ้าแล้ว
พอแกต้องไปนอนโรงพยาบาลสิ
จริงๆกูไม่ใช่หมอไม่มีกูเขาก็พากันได้แล้วมั้ง
ขอบคุณจ้ะ
ไม่ได้หรอกไปเป็นกำลังใจเว้ย
กู
จริงๆแล้วเนี่ยมึงจะให้คนอื่นเขาไปได้ยังไง
ทำไมอะ
เพราะในห้องผ้าเนี่ยต้องเข้าไปแค่พ่อคนเดียว
ก็เอาพ่อเขาเข้าไปสินั่นนะส้มหยศนะให้ตาส้มหยศเข้าไป กูไม่ใช่พ่อเข้านี่กูจะเข้าไปทำไมอะ
แม่
ใช่ไหม
มาพ่อมึง
ไม่เป็นห่วงไม่เป็นห่วง
เป็นห่วงเป็น
จะ
เป็นห่วงไม่เป็นห่วงเพราะวันนี้ข้ามาถึงงาน
ห่วงเป็นห่วง
เป็นไง
ข้ามข้าเลย
ถามว่า
เจ้พี่ขวัญเขาจะคลอดแล้วเหรอ ดูมึงดีใจออกหน้าออกตานะ
ไม่ใช่ก็คลอดมากูจะได้รู้กูจะได้ รู้ว่าเขาคลอดมากี่ฟองกูจะได้โกกให้
ไอ้บ้าคนไม่ใช่อึ่งอ่าง
ไอ้เว้ยคน
กูรอเขาคลอดอยู่เวลาลกเขาเลือกมากูจะได้เอาไปกินของกูมั้ง ไอ้หนุ่มมาพ่อทำไมลูก
พ่อคือว่าวันนี้ที่ฉันมาหาพ่อเนี่ยคือว่ามันมีเรื่อง
เออ มีเรื่องอะไรลูก
คือว่าฉันถามจริงๆเถอะ
วะ
พ่อตั้งชื่อลูกสองคนเนี้ย
เออ
อีกคนชื่อสร้อยอีกคนชื่อสวย
ใช่
ทำไมพ่อตั้งชื่อฉันว่าซื่อว่าสวยนะ
อ๋อก็ตอนที่แม่มึงตั้งท้องมึงเนี้ยตอนนั้นแม่มึงได้กับกูไม่รู้ไหมได้ที่ไหน
ที่ไหน
สวนสาธารณะ
<laughs>
กล
แหมกูนี่สัมสอนขนาดนั้นเลย
างกรุงเทพเลยกูจัดแม่มึงกลางกรุงเทพเลย
บอกลูกด้วยว่าสวนลุม
นั่นแหละแถวนั้นแถวสวนหลวงสวนหลุมนั่นแหละทีนี้แล้วแม่มึงแพ้ท้องมึงก็
เออ
ไม่กินอะไรเลยกินแต่ข้าวสวยก็เลยตั้งชื่อมึงว่าอีสวย
อ๋อ เออแล้วพี่สร้อยล่ะพ่อทำไมตั้งชื่อพี่สร้อยว่าสร้อยล่ะ
มึงนี่ขยันถามสงสัยเก่งนะมึงเนี้ย
พ่อกินอะไรเข้าไป
ก็ตอนแม่มึงท้องแม่มึงกินข้าวสวยก็เลยชื่อสวย
ได้
ที่มึงชื่อสร้อยสงสัยตอนแม่มึงท้องกูแดกสร้อยเข้าไปแล้วมั้ง
โอ้โห เอ้ยพ่อกินสร้อย
ถามแปลกๆมึงเนี้ย
เออเด็กมันช่างถาม
พ่อ
จ้า
แม่
ว่ายังไง
มันมีเรื่องใหญ่กว่านั้น
เรื่องแย่อะไรลูก
อะไรจ๊ะ
คือว่าเมื่อคืนเนี้ยสวยอะได้ยินเสียง
นั่นไง กูว่าแล้วบอกให้ปิดประตูปิดหน้าต่างสนิทสนิท
ฉันคิดว่าฉันร้องเบาที่สุดเลยนะพี่
มึงร้องเบาที่ไหน
ทำไมล่ะ
มึงร้องยังกับหลงค้าสั้นหูหาหูหา
ก็แหม หนุ่มยันแก่ก็ยังแซ่บเหมือนเดิมอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเสียงมึงเสียงกูเมื่อคืนนัวกันไปหมด
เดี๋ยว
หนูได้
พ่อแม่พูดอะไรเนี่ย
ก็ถ้าเกิดหนูได้ยินเสียงเมื่อคืนที่พ่อร้องว่าแม่นโว้ยแม่นโว้ยแสดงของพ่อเอง เสียงพ่อเนี้ย
ไม่ใช่คือจะบอกว่าเมื่อคืนนี้สวยเนี่ยนอนไม่หลับเลยเพราะว่าสวยอะได้ยินเสียงปืน
เสียงปืนคุณพี่คุณพี่
กูอยู่นี้ ทีหลังมึงลุกมึงให้ซุ้มให้เสียงกูมั้งสิ หัวกูทิ่มอะ
พูดเปียกไปแล้ว
นี่ใครได้ยินเสียงปืนมึงเดียวเยี่ยวล้านเลยไหมเนี่ย
เหี่ยวแตกเลย
มึง ฮะ
เหี่ยวแตกเลย
อย่าวะ อย่าวะแต่มึง
ทำไม
กูก็เยี่ยวเนี่ย อะไรมา มึงไม่ต้องห่วงมึงก็เยี่ยว ก็เยี่ยวกันทุกคนนะ
มันเปียก
ฮะ
มันเปียก
ฝนมันตกมาตั้งแล้วตกมาให้ก้อยตั้งแล้วฝนชิบหาย เนี่ยมีคืนนี้ตั้งแต่เล่นลิเกลงคณะแกมาเนี่ยมีคืนนี้ฉันอยากให้เลิกสว่างที่สุด
ทำไมอะ
กูไม่กล้ากลับตอนกลางคืนกูกลัว ทางเขามันมืดอะ อย่างน้อยๆสว่างให้มันเห็นฟงเห็นไฟมั่งกูได้ขับออกไปได้
อ้าวนี่ฉันน่ะดวงดี
ทำไม
ฉันเข้ามาฉันมีนี่เขาโชว์เขาเรียกว่าอะไรโชว์ต้อนรับ
โจต้อนรับยังไงอะ
นู่นอยู่ปองเมน
ไอ้ไม่อันนั้นพี่ไม่กายกรรม
โอ้
ใครไปก็ป้องเมนได้ยินเสียงปืนจริงเหรอลูก
ใช่จ้า
ได้ยินมาจากที่ไหน
ทางบ้านยายสาย
เอ๊ะหรือว่า เจ๊สายจะแก้บนจุดประทัด
เฮ้ย โ
ฮะ
พ่อเอ๋ย
ห
จ้า
เสียงปืนมันไม่ใช่เสียงประทัดมันเป็นเสียงปืนปัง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 ที่ยิงคนตายนั่นน่ะ
หรือว่าโจรมันขึ้นบ้านยายสาย
พ่อ
บ้านเรามีโจร
ไม่ใช่
ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นแล้วก็
ไป
ไปพวกเราเข้าบ้านไปประตูปิดหน้าต่าง
เฮ้ยไปดูลูกบ้านก่อนมึงเป็นเจ้าบ้านภาษาอะไรเนี่ยฮะ
กูต้องไปดูเลย
ต้องไปดู
คนอื่นไปไม่ได้ไง
ไม่ได้
เอ้าไหนๆก็ไหนๆไอ้สายกับกูกับเพื่อนกัน ไปกันหมดเนี่ยแหละไม่ต้องมีใครอยู่บ้าน
ไป
แต่จำเอาไว้นะพวกมึงไปกับกูยังไงก็แล้วแต่มึงต้องรักชีวิตกูมากกว่าชีวิตพวกมึงถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกมึงต้องตายก่อนแล้วค่อยกูถ้าเกิดเข้าใจแล้วไปนำหน้ากูไปเลย ไปมึงก็นำหน้าเลย
แม่
สิ
ไอ้ผัวชิบหาย
ไป หนูไปเลยลูก
ไปเลย
ไป
ทุกคน